ตอนออกจากบ้านลืมฉีดโซ่มาก็เลยแวะมาหาคิวครับ ก็เลยขอน้ำยาฉีดโซ่หน่อยไม่รู้ว่า เจ้ามังกี้อาจจะใช้ เราใช้น้ำยาของอีปอนนะครับ เจ้ามังกี้จะใช้ใช้เวลาจาก จากเขาเรียกอะไรนะ เรียบด่วน ไปถึงถึงนู่นประถึงนู่นก็วังมะนาวอะครับ ไม่รู้ว่าจะกี่ชั่วโมง แต่ต้องลองดูครับ เป็นครั้งแรกขี่คนเดียว ไม่รู้จะเป็นยังไง สนุกคิดว่าน่าจะสนุกนะพิสุอาจจะอิจฉาก็ได้แต่หลายคนอาจจะร้อง กูอยากไปด้วยไม่บอกอย่างนี้
ทะเบียนก็ไม่ติดนะ
รถรถแรงครับวัยรุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างทางผมจะได้ถ่ายอะไรไว้บ้างไหม
อืม
แล้วก็จะไปถึงนู่นกันกี่โมง
น้ำยาอะไร
โอ้อีปอนครับ น้ำยาฉีดโซ่ครอบจักรวาล จริง ๆ ก็เอามาล้างมือก็ได้นะ ผมเห็นเพื่อนผมเอามาล้างมือ
แล้วมันจะเหนียวไหม
ไม่ค่อยเหนียวนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยดีอะครับ
ไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่ค่อยดีสำหรับล้างมือแต่ดีสำหรับ
อ๋อ